ไม่สนุกมันไม่สนุกมันไม่มีใครสนิท เริ่มแต่หงิดมันเริ่มแต่หงิดอิจฉาตามันร้อนเป็นไฟนั่งคนเดียวกินข้าว
เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป บริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัดขอเชิญชวนทุกท่านร่วมฉลองเปิดปั๊มน้ำมันพีทีสาขาชนบท2บ้านโนนสังหมู่ที่ 7 ตำบลกุดเพียขอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
ไม่ยินดีค่ะไม่ยินดีจะบอกใครก็อายโอ้ยสงสัยว่าอยากได้แฟน
พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเหนือใครจ่ายแพงกว่าทำไมเติมแพงกว่าทำไมน้ำมันเกรดเดียวกันคุณภาพเหมือนเหมือนกันแต่ที่ปั๊มพีทีน้ำมันทุกชนิดถูกกว่าลิตรละ20 สตางค์น้ำมันทุกชนิดถูกกว่าลิตรละ20 สตางค์และเมื่อท่านเติมครบ 1,000 บาทรับทันทีน้ำดื่มขนาด 1.5 ลิตร 1 ขวดฟรีพร้อมกันนี้ที่ปั๊มน้ำมันพีทีสาขาใหม่บ้านโนนสังยังรับเปิดเครดิตน้ำมันให้กับห้างร้านบริษัทและธุรกิจทั่วไปอีกด้วยพิเศษในช่วงฉลองเปิดปั๊มพีทีสาขาใหม่บ้านโนนสังในวันที่ 9 ธันวาคมนี้เรามีของสมนาคุณมอบให้กับทุกท่านมากมายบริการแบบเป็นกันเองและบริการส่งถึงบ้านท่านด้วยนะครับขอเชิญนะครับเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีสาขาใหม่บ้านโนนสังวันนี้น้ำมันทุกชนิดถูกกว่าลิตรละ20 สตางค์น้ำมันทุกชนิดถูกกว่าลิตรละ20 สตางค์และอย่าลืมนะครับว่าเมื่อท่านเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีวันนี้ท่านเติมได้มากกว่าน้ำมันเพราะเราคือพีทีสถานีน้ำมันของคนไทยที่มีน้ำมันคุณภาพมาตรฐานระดับโลกจากโรงกลั่นไทยออยล์ที่มั่นใจได้รวมทั้งศักยภาพจากคลังสำรองน้ำมันของตนเองที่ใหญ่ที่สุดและเราจะมีรอยยิ้มมิตรภาพพร้อมการบริการที่อบอุ่นมอบให้คุณเสมอลองแวะปั๊มพีทีวันนี้แล้วคุณจะพบว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานีน้ำมันเติมพีทีเต็มที่เต็มพลังจ่ายแพงกว่าทำไมเติมแพงกว่าทำไมน้ำมันเกรดเดียวกันคุณภาพเหมือนเหมือนกันแต่ที่ปั๊มพีทีสาขาใหม่บ้านโนนสังน้ำมันทุกชนิดถูกกว่าลิตรละ20 สตางค์น้ำมันทุกชนิดถูกกว่าลิตรละ20 สตางค์บริหารงานโดยบริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัด
โอ้ยสงสัยว่าอยากได้แฟนอยากมีสักคนโอ้ยช่วยลงมาหน่อยสักรายหวยงวดนี้จะออกที่ใคร มาเข้างานหัวใจให้ที